สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวแม่โบค่ะ วันนี้โบจะชวนมาทำเมนูบัวลอยแก้วฟักทองมะพร้าวอ่อน สูตรนี้เนื้อบัวลอยนุ่มหนึบหนับ น้ำกะทิหวานหอมมันเข้มข้นอร่อยกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ พร้อมบอกเคล็ดลับวิธีการทำบัวลอยไม่ให้อืดไม่ให้เละ สูตรนี้ทำง่ายไม่ยุ่งยากค่ะ จะทำทานเล่นที่บ้านหรือว่าจะทำขายเป็นอาชีพก็ได้เช่นกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อัตราส่วนผสมจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปค่ะ อันดับแรกเราจะมาเตรียมฟักทองกันก่อนค่ะ เราจะใช้ฟักทอง หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม นำไปล้างทำความสะอาดปอกเปลือกให้เกลี้ยงค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ นำมาต้มในน้ำเดือดประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ต่อมาเรามาเริ่มทำตัวแป้งบัวลอยกันเลยนะคะ เราจะใช้แป้งมัน สองร้อย กรัม ใส่ลงไปในชามผสมค่ะ แล้วก็นำฟักทองที่เราต้มสุกแล้ว ใส่ลงไปในแป้งมันได้เลยค่ะ ตัวฟักทองเนี่ยเราจะต้องต้มสุกใหม่ๆนะคะ แล้วก็นำมาใส่ในตัวแป้งนะคะ เพื่อทำให้แป้งเนี่ยสุกไปด้วยค่ะ จากนั้นก็ใช้ส้อมค่ะบดฟักทองให้เข้ากันกับแป้ง พอตัวเนื้อฟักทองเริ่มเย็นแล้วเราก็จะใช้มือนวดต่อไปค่ะ นวดไปจนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันดี แล้วก็เนื้อแป้งเนี่ยเนียนเข้ากันดีเลยนะคะ ถ้าเรานวดแล้วแป้งแห้งไปเนี่ยเราสามารถเติมน้ำต้มสุกเพิ่มได้นะคะ นวดไปจนกระทั่งตัวแป้งเนี่ยจับกันเป็นก้อนเนียนดีแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็นำมาขึ้นรูปบัวลอยได้เลยค่ะ แบ่งแป้งออกมาค่ะ แล้วก็นำมาคลึงให้เป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะคะ ความกว้างก็จะอยู่ประมาณหนึ่งเซนค่ะ หรือว่าใครจะทำเส้นเล็กกว่านี้ก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วแต่ชอบ จากนั้นเราก็จะตัดออกมาให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ ประมาณหนึ่งคูณหนึ่งเซนนะคะ สำหรับใครที่จะทำเตรียมไว้ขายยังไม่ทานในวันนี้นะคะ เราสามารถเก็บแป้งใส่ถุงแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้ได้ค่ะ พอเราจะทานเนี่ยเราก็แค่เอาออกมาต้มนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับวิธีการทำเม็ดบัวลอย ต่อมาเราก็จะมาเตรียมน้ำกะทิกันค่ะ วันนี้โบใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปกะทิแท้อัมพวานะคะ ใช้ทั้งหมด ห้าร้อย มิลลิลิตรค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม สูตรนี้จะไม่หวานมากนะคะ ใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนชา ใส่น้ำมะพร้าวอ่อนประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรค่ะ ใส่ใบเตยเพื่อเพิ่มความหอมไปประมาณ ห้า ใบค่ะ จากนั้นก็เปิดไฟ ตั้งไฟต้มไปจนกระทั่งน้ำกะทิเริ่มเดือดขึ้นมาค่ะ แล้วก็น้ำตาลเกลือละลายดีแล้ว เราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปด้วยค่ะ ใส่ลงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ลูก ต้มต่อไปจนกระทั่งน้ำกะทิเดือดขึ้นมาอีกรอบนึงก็ใช้ได้แล้วค่ะ วิธีนี้ก็จะทำให้น้ำกะทิของเราไม่บูดเสียเร็วนะคะ ก็จะเก็บไว้ได้ทั้งวันเลยค่ะ พอน้ำกะทิเดือดดีแล้วเราก็จะดับไฟพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมาเราก็จะมาต้มบัวลอยกันเลยค่ะ ให้เราตั้งน้ำในหม้อต้มให้เดือด ใส่น้ำลงไปประมาณครึ่งหม้อนะคะ พอน้ำเดือดดีแล้วเราก็ใส่เม็ดบัวลอยลงไปต้มได้เลยค่ะ ใช้เวลาต้มอยู่ประมาณ ห้า นาทีนะคะ พอแป้งสุกดีแล้วเราก็จะใช้กระชอนตักขึ้นมาน็อกในน้ำเย็นค่ะ วิธีนี้ก็จะทำให้ตัวเม็ดบัวลอยไม่อืดไม่เละไปกว่านี้แล้วนะคะ เราก็จะทำให้เม็ดบัวลอยเนี่ยใสขึ้นด้วยค่ะ พอเม็ดบัวลอยเย็นดีแล้วเราก็จะตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำค่ะ แล้วเราก็จะนำเม็ดบัวลอยมาใส่ในน้ำกะทิที่เราต้มเตรียมไว้ได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับวิธีการทำบัวลอยแก้วฟักทองมะพร้าวอ่อน สูตรนี้ทำง่ายไม่ยุ่งยากค่ะ เม็ดบัวลอยไม่อืดไม่เละ สีสวยจากสีฟักทองธรรมชาติ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ สูตรนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่โบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ